สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูตอนสองหรือว่าวิดีโอสองต่อนะครับ กับ รถขุดค่าย komatsu ครับน้องใหม่ล่าสุด รุ่นสิบนะครับรุ่นสิบ เอ็ม โอ หรือว่า เอ็ม ศูนย์ อ่ะ เดี๋ยวเขาจะ หมุนตัวนะครับยกตัวหน่อย ดูว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับเดี๋ยวเทรถก็ทำอย่างนี้พี่น้องนะ อ่า ต้องนิ่มๆนะครับ โอเค ไหลแท็กก็แปดสิบเซนครับ ก่อนจะเดินต้องทำอย่างนี้นะพี่น้องนะ เพื่อให้โซ่นั้น เข้าล็อกนะครับ จะได้เดินสะดวกโซ่ไม่ตกนะแต่เป็นรถเก่า แม่วัดรอบนี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ถือว่าสุดยอดครับ อ่ะ คนที่สี่นะคันนี้ ลองกันแล้วครับ แม่ดิน ถามว่าแข็งไหม โอ้ เป็นการเทสนะครับเทสดูเลย นี่ครับ ช่วงดูสะใจเลยพี่น้องนะ ก็ แม่ของใหม่ก็ ดูสวยดีพี่น้องนะบึกบึนดี เครื่องนี่กระหึ่มเลย <laughs> โอ้แกจะแกจะเอาเต็มอุ้มนะครับ ไอ้น้องคนขับเนี่ย จะจัดเต็มอุ้มดูครับ อ้าว แทงเข้าไปครับ โอ้เครื่องยนต์นี่ก็กระหึ่มครับ คือเครื่องยนต์ ตัวเดียวกันกับรุ่นแปดนะพี่น้องนะ เอ็ม ศูนย์ แต่ว่าตัวนี้เพิ่มกล่องมาเพิ่มแรงม้าจาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับแล้วก็ลด วัดรอบนะครับจาก สองพัน เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ นะครับแล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที อ่า แล้วก็ปุ้งกีนี่ เป็นหนึ่งคิวครับ ปุ้งกีนี่เท่าๆกับ ดี ทู ครับจะทรงอ่าอุ้มหรือว่าน้ำหนักพอกันนะ ขนาดสเปคของเขานะครับ หนึ่งคิวหรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ ลูกบาศก์เมตร นะครับหรือว่าจะเอา หนึ่งจุดสอง คิวก็ได้นะพี่น้องนะเลือกได้สอง สอง choice นะครับสองข้อนะครับ อ่าผมชอบตรงที่วัดรอบต่ำนะ วัดรอบนี่พันเจ็ดรอบ พันเจ็ดร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีครับก็ถือว่าต่ำ นะครับ แต่ถ้า Cat Next Gen ก็อยู่พันหกห้าสิบนะ ต่างกันแค่ร้อยเดียว ปั๊มปั๊มไฮดรอลิกใหญ่ไหมใหญ่ครับ เพิ่มความใหญ่นะแรงกดแรงกดแข็งกดอะไรก็เพิ่มนะครับ อ่า อ่าปั๊มน่าจะเป็นตัวแต่ว่าจะมีขนาดใหญ่นะน้องนะ นะครับ ปั๊มไฮดรอลิกใหญ่แล้วก็พัดลมนี่ มีแบบไฟฟ้านะพัดลมขนาดใหญ่เลย เวลาความร้อนหม้อน้ำหรือว่าไฮดรอลิกร้อนนะเขาก็จะ ทำงานเต็มที่นะน้องนะแต่ถ้าเย็น อ่าถ้าไม่ร้อนเขาก็พัดลมก็จะ auto นะครับ ก็จะหมุนเบา แต่ถ้าเครื่องร้อนหรือว่าไฮดรอลิกร้อนเขาก็จะ หมุนเร็วพี่น้องนะเป็นระบบ auto ไปเลยนะครับ ก็ถือว่าดีครับถือว่าดีนะ ถือว่า ลูกเล่นหรือว่า คุณสมบัติโดดเด่นนะครับ โดดเด่นสำหรับรุ่นสิบก็มี อ่าปุ้งกีใหญ่พี่น้องนะ แล้วก็ปั๊มใหญ่ อ่าแล้วก็แรงม้า เยอะ แต่ว่าวัดรอบนั้นต่ำลงนะครับ ก็ทำให้ อ่าพูดง่ายๆว่าเวลาตักดินเนี่ยจะอุ้มได้เยอะนะ อุ้มได้ถึงตันครึ่งนะพี่น้องนะ อ่า นี่ครับยกตัวเวลาขึ้นเทรลเลอร์นะพี่น้อง ก็จะยกตัวลักษณะนี้ นี่ครับ ตัวท็อปก็เหมือนกันนะพี่น้องมีตัวดูดน้ำมันแบบ auto แล้วก็กล้องกล้องหลัง นะครับกล้องหลังกรองแก้ว ระบบคองแท็กคอมแท็ก หรือว่า จี พี เอส ติดตามนะครับ อ่า ก็คุณลักษณะสมคุณสมบัติก็มีประมาณแค่นี้นะพี่น้องนะ ส่วนราคาก็ <laughs> อ่าราคาอยู่ที่สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะพี่น้องนะ ส่วนเงินดาวก็ลองปรึกษาหรือว่าใครที่เป็นลูกค้าประจำนะครับที่ใช้ komatsu อยู่ ก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินดาวก็ได้พี่น้องนะหรืออาจจะใช้น้อย ท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็ ต้อง เดินบัญชีหนักๆหน่อยละครับอ่ะ roller ก็ยังอยู่เจ็ดตัวเหมือนเดิมนะ carrier สองตัว เป็นไง
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดวะ
ครับผม
สุดยอดวะคุยเต้นบ่
ไว้เหมือนกันครับ
โอ้ แอร์เย็นบ่
เย็นครับเย็นครับ
อ๋อ แห้งดีบ่
แห้งดีกดกดเข้าไปหนึ่งบนเหนือเลยครับ
เจาะ เด้อปัวเลยบ่
แม่นครับ
เอ้ย แล้วเจ้าครับยังอยู่ล่ะตอนนี้
ครับผมมาสู่รุ่นหาครับ
โอ้รุ่นหาโอ้ยมันเฒ่าแล้วตัวน่ะ <laughs> อยู่หม่องไหนล่ะอยู่ใกล้ๆนี่บ่
นี่ครับอยู่ รอๆกันเลย
ดี อ่ะ โอ้พี่น้องกี่นาทีแล้วรีวิวมา หกนาที เดี๋ยวดูรอบๆกันนะ หลังจากลองกันละ ดินก็โอ้ ดินค่อนข้างจะ แข็งนะตรงนี้นะ ก็ ใช้ได้เลยครับพี่น้องนะ สู้แข็งดี เดี๋ยวต้องรอลูกค้ามาอีกนะ เผื่อใครอยากลองนะครับ พาดู พาดูใบเพจหน่อยดิ ดูกันใกล้ๆนะ โอ้ แดดร้อนมากครับ แดดร้อนจัดจริงๆนี่ครับองกี้ก็โอเค อย่างเปรี้ยของใหม่ เฟรมเป็นไง โอ้ นี่ครับ กระหึ่มมากพี่น้อง โอ้ ดีนะไม่เจอโคลน เติมมันมากี่ลิตรเนี่ย
นี้ตอนนี้เหลือแปดชั่วโมงครับ
อ๋อ
น้ำมันนี้ใช้ได้แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงนะ
ครับแต่ว่าก็ถ้าทางลูกค้ามาก็มา ลองได้
ลองได้แล้ว
แล้วก็เติมน้ำมันได้เรื่อยๆ ครับ
<laughs> ไม่หมดหรอก
เอาไม่หมดหรอกใช้ได้ครับผม
<laughs> เอออีกพรุ่งนี้ก็ไม่หมดนะ
ครับ
นี่ครับ เอ ถามช่างก็รู้นะ จุดเด่นของรุ่นนี้คือ
จุดเด่นของรุ่นนี้คือเรื่องการรับประกันครับ การรับประกันเยอะขึ้นจากอ่าสามพันก็สามพันอ่าสามปีก็เป็นห้าปีเจ็ดพันชั่วโมง
อืม อ๋อรับประกันห้าปี
ครับผมรับประกันบูมแล้วก็อาร์มเพิ่มขึ้น แล้วก็อ่าประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นโดยรวมทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับครับ ตัวนี้เจาะแข็งได้ดีไหม
ตอนนี้อ่าทางลูกค้าใช้งานที่เขาอ่าที่เขาบอกมาก็ใช้ดีเลยทีเดียว
ครับครับ
ครับ
อืม เครื่องยนต์นี่เพิ่มกล่อง
อ่าคือว่าพัฒนาพวกกล่องใหม่ครับผมพวกระบบอ่าการจ่ายน้ำมันอะไรใหม่ทั้งหมดเลย
อ๋อ อืม ครับครับ ระบบคอมแท็กคอมแท็กดาวเทียมมันมีหมดเนาะ
มีเหมือนเดิมครับผมระบบคอมแท็มีเหมือนเดิม
มีเหมือนเดิมนะ อ๋อเออเดี๋ยวดูโลโก้ตรงนี้รู้สึกว่า ปกติไม่มีนะนี่ก็ปั๊มนะ นี่พี่น้องนะ อ่านี่ครับ โอ้ สติ๊กสตอสติ๊กเกอร์ number model spec นะครับ แล้วก็ serial serial คันนี้นี่ โอ้ลำดับที่
ที่เราอยู่ทางนี้ครับ
ทางนี้ก็มีนะ ใช่ไหม
ครับมีให้สองแบบ
หกหมื่นนะเพื่ออะไรเนี่ยใช่เลข
อันนี้หกหกพันยี่สิบสี่
หกแสน หกพันยี่สิบสี่
ครับผมถ้าเป็นเลขศูนย์นะถ้าเป็นนี้ก็หกแสนยี่สิบสี่
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าถ้าจะดู serial รถอ่ะก็มาดูทางนี้ดีกว่าครับผม
อ่า ตัวนี้ผลิตขึ้น อันดับที่เท่าไหร่ serial
อันนี้อ่า ตรงกันครับ ตรงกันกับอันนั้นเลยครับผมตัวเดียวกันครับ
อ๋อนั่นแหละอ่าเหมือนกัน ตัวนี้คันที่เท่าไหร่นะ
ตัวนี้เอ่อ ตัวนี้เป็นรถดีมอนครับผมเขา
อืม
ก็ตีตามมาเป็นอันนี้เลยเป็น serial เลย
อ๋อครับ
ครับแต่ว่าถ้าเป็นรถที่เขาขายไปเนี่ยมันก็จะมีอ่าเป็น number บอกอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ไว้ลองไว้
ครับ
test เลยนะ
ครับผมอันนี้เป็นรถ
ไม่ขายครับคันนี้ไม่ขาย
ไว้ test เลย
<laughs> นี่สเปค เอ็ม ศูนย์ เนี่ย
ครับ
รุ่นสิบเนาะ
ครับผมสองร้อยรุ่นสิบครับ
แล้ว
สองร้อยสิบรุ่นสิบ เอ็ม โอ
อ่าแล้วตัวนี้เขียนว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรตัวนี้
ตรงนี้เป็นอ่า
กิโล
เป็น max mass ครับ max mass กิโลกรัม
อ๋อ โอเคโอเค
ครับผม
นี่ถ้าเราจะขึ้นไป ขึ้นไปบนได้ไหม
อ่าได้ครับได้
ไปเปิดเครื่องหน่อยป่ะเปิดฝาเครื่องกันหน่อย
ได้
เดี๋ยวพาไปดูเครื่องไหมเนาะ ไปดูช่างหน่อย เดี๋ยวชาติ เจริญทรัพย์จะโหนเข้าไป เออ ฮอนไม่ต้องฮอนอ่ะ มาดูเครื่องนะ เนี่ยติดเครื่อง เข้ากับตัว ตัวเดียวอ่ะรุ่นแปดอ่ะเนาะเป็นตัวท็อปแต่ว่า
ใช่ครับผม แต่ว่าออกแบบเครื่องพัดลมใหม่ระบบพัดลม
ครับ ดูรหัสเครื่องก็ S S A A หก V หนึ่ง ศูนย์เจ็ด G หนึ่ง นี่ครับเครื่องนะ เอ๊ะผมถามหน่อยเครื่องนี้บางคนก็บอกว่าเครื่องคัมมิ่งใช่ไหมคัมมิ่งใช่ไหม
ใช่ครับบางคนก็บอกของ
มันใช่ไหม
ใช่ครับผมของ komatsu เลย
แต่ว่า
ของ komatsu เขาอันนี้มา
แต่ เขาเขาซื้อมาเลย
ใช่ครับผม
ทำ
เขาไปอ่าไปดิวมา
ซื้อ เขาไปดิวมาไปทำมาเลย
ครับผม
อืม โอเค โดดเด่นก็คือตัวพัดลมนี่แหละ
ตัวพัดลมนะครับโดดเด่น
อ่า
ก็คือมันจะเป็นอ่าพัดลมแบบพับก็คือจะทำงาน อ่าทุกแล้วมันจะมันจะไม่กินกำลังเครื่องยนต์
อ่าอ่า
ขณะที่รอบอ่าอุณหภูมิต่ำ
โอ้พัดลมใหญ่มากเลย
ๆพัดลมใหญ่ครับพัดลม
อ่า มันจะให้ไม่เหมือนรุ่นแปดเนาะ
ครับผมไม่เหมือนรุ่นแปดมันจะเป็นแบบ
อ่า อ่า โอเคน้องโอ้กระหึ่มเลย นี่ครับ สุดโอเค โอเคขอบคุณครับช่างโอ้ฮอนฮอนฮอน ร้อนหน้าวาบวาบเลย พี่น้องนะ ดูเครื่องแล้ว เฮ้ย สะใจจริงๆนะครับ อาชุดแพร โอ้ ชุดแพรก็ปกตินะนี่ปกติ รองแก้ว พี เค บูมาม ใหญ่ครับใหญ่ ยี่สิบเอ็ดตัน เนาะ รุ่นนี้ยี่สิบเอ็ดตันเป๊ะเลย โอเคครับ ลงมาแล้ว โอ้ ก็อึ๊บ โอ้อาจจะ อ่าภายในห้องมีอะไรพิเศษไหม
ภายในห้องมีม่านบังแดด อ่า มีม่านบังแดด
เออ อ่านี่ครับภายในห้องนะใหม่ๆพี่น้องนะก็ทั่วไป มีเครื่องเสียงมีแอร์ กว้างขวางนะครับพี่น้องนี่ ก็เหมือนกับไอไอ ตัวฟิลเตอร์ดูตรงไหนฟิลเตอร์เขาแอร์อะไรอยู่ตรงไหนช่าง
อ๋อทางนี้ครับ
เขาเปิดตรงนี้เลย
ครับผมง่ายเลย
อ๋อถ้าเออมันมันมันง่ายตรงนี้ง่ายเนาะ
ครับ ง่ายครับผม
นี่ครับฟิลเตอร์เวลาฝุ่นเนาะเคาะฝุ่นตรงนี้เลย โอเคพี่น้องได้ดูเรียบร้อย สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ อ่า เดี๋ยวช่างก็จะจะลองไหมเราไม่ลองเนาะ
อ่าไม่ลองครับ
เอ้ยดับเครื่องไหม
อันนี้เดี๋ยวจะถ้าไม่มีอะไรแล้วจะขออนุญาตดับเครื่อง
อ๋ออ่าอ่าอ่าช่างดับเครื่องเลย เดี๋ยวช่างก็ขออนุญาตดับเครื่องนะ เพื่อจะได้ นี่ครับนิ่มเลยพี่น้องนะ ก็เดี๋ยวจะมี ลูกค้ามาลองอีกนะ มาลองก็ จะได้ลองรุ่นสิบกัน เดี๋ยวผมจะ พาไปดูตัวจริงที่เขาถอยมานะ <laughs> ใช่ไหมตัวนั้นตักใส่สิบล้อเลย
ตัวนั้นตัวนั้นเพิ่งขายไปครับไม่กี่อ่าประมาณไม่ถึงเดือน
อ่า อืมตัวนั้นก็สเปคเดียวกันเนาะ
สเปคเดียวกันเลย
เดียวกันเลยอ่า ก็วิดีโอชุดนี้ผมชาติ เจริญทรัพย์ต้องขอจบด้วย รถขุด ค่าย komatsu นะพี่น้อง พี ซี สองร้อยสิบ เอ็ม ศูนย์ ครับรุ่นสิบ เอ็ม ศูนย์ นะครับใช้เครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับ วัดรอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับก็ถือว่ารอบต่ำปุงกีหนึ่ง หนึ่งคิวครับ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร boom arm ใหญ่พิเศษเหล็กแข็งแกร่งเสริมสามแฉกนะครับ ใช้ roller เจ็ดตัว carrier สองตัวนะครับ ไป track อยู่ที่แปดสิบเซนน้ำหนักยี่สิบเอ็ดตันครับตัวนี้ตัวท็อปเลย กรองแก้วกล้องหลังตัวดูดน้ำมัน auto มีไหม
มีครับผม
อ๋อมีนะ
ปั๊มดูดโซล่ามีครับ
โอเคครับปั๊มดูดดีเซลมีนะ โอเคพี่น้องนะส่วนราคาอยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ครับ สนใจก็ลองสอบถามเซลล์ดูได้ครับหรือว่าเข้ามาดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ได้นะครับ ดูว่าการทำงานของเขา เป็นยังไงครับ ก็ร้อนจัดพี่น้องนะ memory เต็มด้วยอ่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ